สวัสดีครับวันนี้เรามานะครับพามาชม ใน รถช่วงยาวโฟนะครับ ก็ ราคานะครับ ในเกรดรุ่นของเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 826,000 บาทนะครับนะแล้วก็สีขาวลดลงไป 7,000 บาท แต่ถ้าเป็นเกียร์แมนนวลเนี่ยจะอยู่ที่ 774,000 บาทนะครับสีขาวลดลงไปอีก 7,000 บาทนะครับผมนะ ในเกรดรุ่นของ ช่วงยาวนะครับที่เป็นโฟเนี่ยก็คือจะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับแต่ส่วน ในเกรดรุ่นของที่ไม่ใช่ตัวโฟวิวที่เป็นช่วงยาวก็คือจะเป็นหน้า รีโวเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับใครอยากได้หน้าใหม่นะครับในเกรดรุ่นของ 2.8 ก็คือมีตัวเดียวเลย 2.8 4 wheel นะครับ เขาเรียกว่า 4TREX นะครับ 2.8 4TREX นะครับ เปลี่ยนแปลงหน้าใหม่เปลี่ยนแปลงช่วงล่างใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงภายในใหม่ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับราคาเราได้แจ้งไปแล้วนะครับแคมเปญคุ้มค่ามากแล้วก็การตกแต่งเราสามารถแต่งให้มีความสวยงามเฉพาะตัวได้เลยนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับตกแต่งให้มีความงดงามได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าด้านหน้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม สำหรับด้านหน้าเนี่ยนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดตัวคานยกสูงขึ้นมานะครับจากระดับเดิมนะครับผมนะแล้วก็นี่ครับมีโลโก้คิ้วที่เป็น โตโยต้านะครับพร้อมด้วยไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ หน้ากระจังเนี่ยออกแบบให้เหมือนซูโม่ครับมันจะออกบึกบึกบึนๆหน่อยนะครับให้เหมือนซูโม่ของญี่ปุ่นนะครับนะความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ ด้านหน้าที่มาจากโรงงานเนี่ยยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับไฟตัดหมอก ก็ไม่มีแต่สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือ เซ็นเซอร์หน้าครับมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับ รุ่นนี้สีขาวเนี่ยจะเป็นสีขาว super white นะครับ เฉด2 super white เฉด2แล้วกันนะครับไม่ใช่เป็นสีขาวมุกนะครับผมนะโอเค มาจากด้านหน้าด้านข้างโป่งล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเวลาใส่ล้อเนี่ยใส่ง่ายมากเลยช่วงล่างแทบไม่ต้องแปลงเลยครับ เป็นขนาด6รูนะครับ6รูด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ มาด้านข้างบ้างมาด้านข้างกระจกยังให้เป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยวมานะครับ ตอนนี้เวลาแต่งเนี่ยสมัยก่อนที่เราแต่งรีโวกันเนี่ย นี่ครับตัวโลโก้ต่างๆเนี่ยครับเครื่องยนต์ 2008 เนี่ย บอกงี้เลยครับว่าต้องมาเปลี่ยนให้ลูกค้าเพราะลูกค้าชอบโทนสีดำนะครับแต่ครั้งนี้มาให้เป็นสีดำเลยจบปิ๊งนะครับ มือเปิดที่เป็นสีดำ นะครับกระบะท้ายนะครับ มีความใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นหมายถึงว่า ความกว้างขึ้นนะครับนะแต่ว่าภายในกระบะก็คือเท่าเดิมแต่โป่งล้ออ่ะพูดโป่งล้อดีกว่าโป่งล้อมีขนาดใหญ่ขึ้นรองรับการแต่งที่เป็นออฟโรดมากขึ้นนะครับ ตัวแหนบนะครับนี่เห็นไหมแหนบมาให้มา5เส้นนะครับ บรรทุกได้ดีนะครับในระดับ หนึ่งเลยสำหรับรีโว เฮ้ยสำหรับ Travo นะครับ ส่วน ด้านท้ายนะครับล้อด้านท้ายก็คือให้เป็นดรัมเบรกมานะครับไม่ใช่ดิสเบรก ตรงนี้นะครับสามารถใส่เพิ่มเติมได้ที่เป็น เอาของรุ่นท็อปมาใส่ที่เป็นตัวบันไดเหยียบข้างครับอันนี้เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้รองรับน้ำหนักได้ถึงเป็นร้อยๆโลเลยถ้าเปลี่ยน มาด้านท้ายบ้างครับด้านท้ายนี่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับช่วงยาวเนี่ยสมัยก่อนจะไม่มีกล้องหลังเลยสักรุ่น ตอนนี้จัดมาแล้วครับโลโก้ที่เป็นสีดำ กล้องหลังนะครับ โลโก้ Hilux Travo เป็นสีดำทั้งหมดเพิ่มความดุดันไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับพร้อมด้วย นี่ ไฟท้ายแบบใหม่นะครับ แต่ยังไม่ใช่ LED นะต้องบอกงี้ก่อนนะครับเป็นหลอดไส้อยู่แต่ว่าเป็นแบบใหม่ กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายนี่ ออกแบบใหม่นะครับให้เป็นตัวเดียวกับ Travo นะครับพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถอยที่มีทั้งหมด4จุด เห็นไหมสวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า 4TREX นะครับถ้าสมมุติเป็นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะมีคำว่า 4TREX ทั้งหมดนะครับ ตะขอมีเกี่ยวกี่อัน1 2 3 4 5 อัน ง่ายๆก็คือเขาเรียก5ขอแหละครับนะ5ขอก็คือมีตะขอ4อันกระบะบรรทุกได้เยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้เลย หลังจากเราดูภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูภายในบ้างครับ เชิญชม ภายในรุ่นนี้นะครับจะเป็นการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับรุ่น 4TREX นะครับมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับเบาะจะเป็นเบาะแยกอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเบาะแยกอย่างนี้เลยนะครับพวงมาลัยที่เป็นยูริเทน พวงมาลัยยูริเทนพร้อมด้วยปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับหน้าจอจะมีขนาด8นิ้วนะครับหน้าจอมีขนาด8นิ้ว ไฟหน้าสูงต่ำ ปรับได้เลยมาจากโรงงานแล้วเพราะอะไรเพราะเวลาที่เรายกสูงมันทุกหนัก ไฟหน้าเนี่ยจะไปแหย่ชาวบ้านเราสามารถปรับลงมาได้นะครับนะ ที่วางแก้วครบนะครับทุกอย่างครบ อีกทั้งนะครับ ปุ่มคอนโซลต่างๆ ใช้งานง่ายขึ้น เกียร์ 4 มี 2H 4H นะครับ นี่เลยครับ นะแล้วก็ 4L นะครับ ตรงนี้เป็นที่ปรับเกียร์ 4 นะครับเมื่อก่อนจะเป็นตัวแบบตัวหมุน อันนี้ปรับง่ายๆครับ เนี่ยแค่คลิกๆไปมันก็จบแล้วนะครับ เห็นไหม ง่ายมากเลยครับ แล้วก็มี auto start stop ให้นะครับ แล้วก็ VSC TRC อะไรมีให้ครบหมดนะครับ ปุ่มต่างๆ เรายังเป็นตัวหมุนอยู่ปกตินะครับผม เกียร์นะครับ มีทั้งหมด 6 เกียร์นะครับ เดินหน้า 6 เกียร์นะครับ ถอยหลัง 1 เกียร์ เบรกมือก็ยังคงให้เป็นเบรกมือที่แบบดึงอยู่นะครับผม ด้านบนบ้างนี่ ให้มาครบครันนะครับ นี่เห็นไหม มีไฟครบสวยนะ ไฟสวยมากเลยนะครับ อีกทั้งลำโพงนะครับ ให้มาทั้งหมด 2 จุดนะครับลำโพงให้มา 2 จุด นะแล้วก็หน้าจอสามารถดูกล้องมองหลังได้นะครับ อีกทั้งหน้าจอที่เป็น เรือนไมล์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ลงตัวมากๆครับสำหรับรุ่นนี้บอกได้เลยว่าดีจริง ๆ นะครับ ดีจริงๆเดี๋ยวเราไปลองดูห้องเครื่องบ้างดีกว่านะครับ ว่า ห้องเครื่องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ โอ้นี่ขนาดเรายืนเปิดเนี่ยยังแบบไอ้นี่เลยนะ แต่ถามว่า เขาทำตรงนี้ให้จับง่ายขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าบางทีเรา นี่ครับ เห็นไหมมันความสูงของคนนะครับ ฝาโปรงหน้าหนักมากครับ บอกเลย เครื่องยนต์ก็เป็นตัว 2008 นะครับ ตัวที่ใช้ใน Revo นี่แหละ แต่ว่ามีการปรับ บางอย่างนะครับ ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ อีกทั้งนะครับ ในเกรดรถรุ่นนี้นะครับ หัวฉีดที่เป็น IR เนี่ย ปรับจูนใหม่นะครับ ให้จ่ายน้ำมันที่เป็นฝอยมากขึ้น แล้วก็เวลาที่เราขับขี่เนี่ย จะรู้สึกว่าอัตราเร่งตอบสนองได้ดีกว่าเดิมนะครับนะส่วนคานหน้าทั้งหมดเนี่ยคานหน้า จากเดิมที่เป็นรีโวนะครับ ตรงนี้ มันจะมีความสูงขึ้นมาเท่ากับว่าเลนฝากระโปรงอะครับ มันจะตั้งขึ้นมาประมาณนี้เลยจากเดิมนะครับ จากเดิมหน้ากระโปรงจะกดลงไปแต่ตอนนี้ก็คือเลนฝากระโปรงเพิ่มขึ้นมานะครับ เท่ากับว่ารถรุ่นนี้ ได้มีการอัปเกรดต้องบอกว่า เกือบทั้งคันนะครับ ระบบต่างๆนะครับ จุดสปอตของตัวรถนะครับ ให้ความแข็งแกร่งแล้วก็ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาปรับจูนให้มันเข้ากับตัวรถที่ผลิตมาใหม่นะครับผมนะเวลาขับขี่พวงมาลัยมีความ แน่นขึ้น เพราะ คอพวงมาลัยที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับในตัวของ ช่วงยาวที่เป็น Travo นะครับมีรุ่นเดียวครับช่วงยาว Travo มีรุ่นเดียวก็คือในรุ่นของ 4TREX 4x4 นะครับมีรุ่นเดียวเลยมีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับมีแค่3สีเท่านั้นนะครับสีขาว สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาดำนะครับสีเทาดำใหม่นะครับเขาเรียกสีเทาดำใหม่เนี่ยเอาภาษาเราง่ายๆนะครับ ก็สำหรับท่านใดสนใจอยากได้แคมเปญนะครับหรือว่าอยากได้ รถใช้งานพร้อมแต่งออกไปจากโชว์รูมนะครับใส่บันไดข้างใส่โป่งล้อ ใส่ล้อใหม่นะครับยกสูงอัปเกรดนะครับ ทางเราจัดให้นะครับโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อจัดให้ครับสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ